ทำการซ่อมแซมในเรื่องของ safety belt ของ Ford Fiesta คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุมานะครับ แล้วก็ belt ล็อกนะครับ ก็วันนี้เข้ามาที่เด่นโมดิฟายระยองสาขามะขามคู่ทำการซ่อมแซมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับทั้งสองข้างนะครับคันนี้ชนหนักนะครับ ชนเสาไฟฟ้าเลยนะครับ โอเคครับ เรามาชมกันเรื่องของ belt ครับที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับสักครู่นะครับฝั่งนี้ โอเคสักครู่นะครับดึงนิดครับดึงหน่อย ไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเค โอเคครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลย โอเคครับ ก็สามารถดึงออกมาได้ ปกติแล้วดึงออกไม่ได้นะครับ ก็คือล็อกไปเลย นะครับ อันนี้ก็ปกติครับโอเคข้างนี้ก็ไม่มีอะไรครับ โอเคพอแล้วครับก็เปลี่ยนไม้รองอีกข้างหนึ่งครับ ไม้รองข้างขวา ครับทางซ้ายก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เรามาดูส่วนของข้างขวาครับ ก็ ทดสอบดูฮะโอเคดึงได้ตอนมาดึงไม่ได้เลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับก็ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง belt ล็อกหรือ belt ดึงออกไม่ได้ก็มาติดต่อที่เด่นโมดิฟายสาขามะขามคู่หรือสาขาไฟฟ้าสนุกได้ครับท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบนี้นะครับ ก็เป็นสำคัญครับถ้าไม่มีระบบนี้หรือว่าใช้งานไม่ได้ก็อาจจะถูกตำรวจผิดกฎหมายไม่ยอมใส่เข็มขัดนิรภัยในการเดินทางแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ไม่สมดุลก็เกิดความอันตรายในการขับขี่นะครับก็ควรจะซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ค่อนข้างราคาสูงมากนะครับแต่ว่าซ่อมแซมก็ตามอาการหน้างานนะครับคันนี้ชนหนักเลยครับชนเสาไฟฟ้ามาค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถใช้บริการที่เด่นโมดิฟายได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling.
We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. But I keep on falling. But I keep on falling. Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep
สวัสดีครับลูกค้านำรถนะฮะ Ford นะฮะ Fiesta มาทำการแก้ปัญหาเรื่องของ เข็มขัดนิรภัยดึงออกไม่ได้นะครับ รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุมานะครับให้ดูนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับว่าไฟส่วนของที่เป็น แอร์แบ็กบางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับ โอเคครับแล้วก็ เดี๋ยวตัวนี้ดึงไม่ออก ทั้งสองข้างครับ สองข้างนี่ถูกไหม ครับดึงไม่ออกเลยฮะแข็งปึ๊กเลยฮะเอาลงดึงหน่อยฮะ ลงดึงหน่อย นะไม่ออกฮะอันนี้ก็ไม่ออกโอเคแข็งปึ๊กเลยฮะ นะครับ โอเคครับก็ทำการนะฮะ แก้ไขได้เลยครับ